สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนมื้อนี้มาอยู่กับช่องปังปอน
ปังปอนด์ Channel
นี่ ครับพี่น้องมาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel คือเก่านะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ปอนได้เมนู
ตำซั่วใส่ดักแด้ตัวอวบๆ
<laughs> เอาก่อนนอนครับพี่น้องครับคืออยากครับพี่น้องคืออยากบักสมคืออยากแบบของนัวๆหนับปลาแดกปลาร้าหอมๆสิครับ ก็สิมีแคบหมูมีผักหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตำไปก็น้ำลายแตกไปนะพี่น้องเอ้า ก่อนจะไปแซ่บๆกับปอนและน้องไอเนาะพี่น้องเนาะปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังปอนด์ Channel นำแน่เนาะครับพี่น้องเนาะเอากินเลยค่ะ เออ เอาเบิ้งเอาเบิ้งดู ดักแด้อวบพี่น้อง เอ้ยอยากใส่มือไปเด้ อืม อืมผัดไปเลย อืม อืม แม่นไหน
แซ่บค่ะ
อืม
เอาจะตำให้กินเนาะมันก็แซ่บแหล้วเนาะ
นี่ หน้าแดงจึงครึ่งเนาะ เมนูของวัยรุ่นทั่วไปเนาะ อืม ไปวงได้ก็เห็นแต่ตำบักหุ่ง ว่าแต่เด็กน้อย วัยรุ่น ผู้ใหญ่ มาขากตำบักหุ่งตำซั่วนี่พี่น้อง อืม ของมัก แคบหมูก็กรอบดีเนาะ มาทางกาฬสินธุ์ เพิ่นเห็นปอนเพิ่นจำปอนได้พี่น้องเพิ่นเลยเอาแคบหมูมาให้กิน หรือเมื่อกี้มือก็เมื่อเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ
อืมธุระพาแม่มาธุระก็ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง อืม อืม อยู่หน่อยคือเก่าครับพี่น้อง ป้าเวียเพิ่นเบิ่งให้เบิ่งแทน <laughs> อืม บางคนก็ถามเนาะว่า ปังปอนกับน้องไอ้ อายุจักปีครับพี่น้อง ห่างกันส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ห่างกันประมาณจักปี เจ็ดบ่เจ็ดหรือแปด อืม น้องไอ้อายุจักปียี่สิบสี่ปี น้องไอ้อายุยี่สิบสี่ปีเด้อพี่น้อง ยัง กับวัยรุ่นล่ะ ปอนกับวัยรุ่นแต่ห่างกันปอนอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับพี่น้อง ห่างกันก็ หลายอยู่เนาะอืมจะหัน อายุว่ามันอายุว่ามันอุปสรรคครับพี่น้องครับถึงอยู่ก็คนสองคนสิเข้าใจกันบ่จะสิอยู่ร่วมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
คือตำหน่อยสิเบิดแล้วเบิ่งติล่ะ
ครับบ่นี่อยู่ อืม อยู่กันมากับน้องไอก็ ประมาณสองปีเลยพี่น้องสองปีกว่าจะเข้าสามปีแล้วครับ ถามว่า ทะเลาะกันบ่มีหยังผิดใจกันบ่ก็มีนะครับพี่น้องทุกคู่ต้องมีบางคนเฮาบ่เข้าใจกันเนาะใน ในเรื่องบางเรื่องที่การ ผู้นั้นไปนี่ผู้นี้ไปนี่ พอเฮามาฮู้อีหลีก็เฮาต้องปรับ ปรับเข้ากันได้เนาะต้อง
ต้องปรับต้องจูนกันเนาะ
แม่นต้องจูนกัน ปรับทัศนคติกัน เราสิอยู่ร่วมกันได้บ่จั่งซี้พี่น้อง บ่เคยผิดกันก็บ่ได้ร้ายแรงปานใดผิดกันทะเลาะกันธรรมดา
ฮักอยู่บ่เดะนี่เนาะผิดกันก็สิฮักตั่วเนาะ
บ่ฮักสิอยู่นำปานนี้บ่นี
อืม่ <laughs> เว้าหลายเขิน
คู่พ่อแม่พี่น้องคือกันเนาะ ดูแลกันเด้อครับผมมีกันได้ฮักกันไว้ ผิดถูกก็ให้อภัยกันเนาะ อืม อืมมือจนแดงพริกเผ็ดคัก เก็บอาการได้เนี่ย หน้าแดงเลยนะ <laughs> ใส่ขนมจีนไปอีกนะอืม มักหลายพี่น้อง ตำซั่วนี่เว้าถึงนี่
ปังปอนด์สายเส้น เขาว่า
มักคัก คือจังว่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พี่หนุ่ยเพิ่นว่าของแซ่บอยู่กับผู้มักเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นนั่นล่ะครับ อืม อืม อากาศดีเนาะ
อากาศดีอากาศเย็นเนาะบ้านพี่หนุ่ย
บ้านพี่หนุ่ยพี่เบียร์ อากาศดีครับพี่น้อง เย็นสบาย อืม อร่อย เว้านำพี่ๆน้องๆเพิ่นแหน่ เพิ่นไปอ่านคอมเมนต์ได้พี่น้องเด้อ ดีใจหลาย มีคนมาคอมเมนต์ว่า F เอฟ ซี น้องไออืมเพิ่นดีใจพี่น้อง ขอบคุณแทนน้องไอเด้อครับพี่น้องเพิ่นอาจจะเว้าบ่ค่อยเป็นดอกเว้าบ่ค่อยหลายเนาะ
จ้ะ
เพิ่นอยู่นำปอนก็บ่ค่อยเว้าปานใด บางบางบางเทื่อปอนนี่ก็ตามอารมณ์เพิ่นเพิ่นบ่ถือเด้คือหน้าเพิ่นสินิ่งๆนะครับพี่น้อง อีหลาน้อยก็ให้อยู่ น้องอันดา อืม พวกนี้มันหาดูเถอะ ครับ
ขอโทษ
อืม
กินไปเลยคำใหญ่ๆนะได้หมด
จะคำคำใหญ่เนี่ย
เลย
มาคำใหญ่ อืม
อยากกินด้วยคำใหญ่
อืม อืมกินหอมแดง หอมแขก อืมว่าสิบ่เบิดเบิดอยู่จน
หมู
อืมนี่แต่เสียง
อืม อิ่มแล้ว
อืมอ๋อ โอ้ยจะไม่อยากให้ป้อน โอ้ยก็เลย
อืม กลับกัน
อืม อืม อืมมันแสบดักแด่ด้วยเนาะ นี่แหละครับ ความน่ารักของเพิ่น เพิ่นบ่ค่อยเว้ายิ้มอย่างเดียวเว้าบ่ค่อยเป็นครับพี่น้อง ไปได้บ่นี่อืมเอาฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเนี่ยกับผู้ที่เพิ่นมักน้องไอ้จังซี่อืม
ค่ะต้องขอบคุณมากๆนะคะบางทีไอซ์อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเนาะ
อืม
เออแต่ก็จะพยายามพูดแต่ก็ไม่มากหรอกเน้นกิน
<laughs> แค่นี้ <laughs> ครับพี่น้องครับก่อนจะไปจบคลิปนี้เนาะพี่น้องปอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปอนแล้วก็น้องไอ้น้ำแน่เด้อครับขอบคุณหลายๆที่มักน้องไอ้แล้วก็มักปังปอนแล้วก็มักครอบครัวปอนน้ำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ปอนกับน้องไอ้ฝากความแซ่บไว้กับพี่น้องไว้ซ้ำนี่พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ